ภาระภารกิจในวันนี้พวกผม ที่มาวันเดียว จะกำลังกำลังต้องเจอแบบประสบภัยแล้วผมจะทำ challenge อี พี หนึ่งขึ้นมา คือการฟาร์มนาฬิกาครับใช่ฟาร์มนาฬิกา ซึ่งเป็นเรื่องที่โคตรยากเลย ซึ่งโหมดทั้งโหมดที่เยอะที่เพลงที่โคตรโหดที่สุดก็ได้เนื้อสองร้อยห้าสิบ อันนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบ Nightmare หนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้หนึ่งร้อยครับ อันนี้ก็ easy ยี่สิบห้าครับ แล้วก็อันนี้เม hard rate ก็จะมาครับแต่เยอะที่สุดก็คือโหมดนี้ครับ clock event ครับ ซึ่งเป็นเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่เซตที่ผมใช้นะครับ บอกไว้ก่อนว่าผ่านสบายชิว ซึ่งผมไม่ไม่จะผมได้แก้ไขเพื่อเออสร้างรหัสมาใหม่นะครับ เพื่อทำการแก้ไขเพื่อดูระบบกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีตัวช่วยมา โอเคไม่มี คอคูณสองเลย จะใส่คอยคูณสองไปแล้วกันนะ เออ ใคร trade มาวะเนี่ย อ้าวมัน trade มาแล้วมันก็โดนคนรับ trade ไปแล้ว อ๋อ trade มาหาพ่ออ๋อเฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคนมันแปลกๆนะ ไม่ใช่คน trade ผมซื้อเสียนาฬิกาไปฟรีๆ โอเคครับมาแล้วก็จะต้องใช้ไปหน่อยนะ หนึ่งคิดว่าแล้วตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเราก็จะไปฟาร์มกันเลยคออยู่ห้าสิบ ผมไปคนเดียวเออไปตรงนี้ดีกว่า มันจะมีใครไปไฟกับผมวะเนาะ เยสเยสมีคนตึงๆทั้งนั้นแหละ งั้นงั้นเราค่อยไปเจอกันในตาพริบตาเดียวกันเลยนะ โอโอเคละเกมก็ทำการได้เริ่มไปแล้วนะ วันนี้ทุกคนฝนตกไหมครับกาพากันบอกเลยนะว่าวันนี้ฝนบ่ได้ตกเออฝนตกโคตรหนักเลยอย่างกับมามหาภัย อะไรวะน่ะ วันนี้คุณคุณจัง อ๋อมิวแทนอะไรนะเลเซอร์ มันจะต้องฟาร์มคอกทั้งหมดเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ถ้าผมเล่นได้ดีมาก อันดับแรกเจ้าเออ วางกีเลเซอร์กันก่อน กีเลเซอร์ท้ายหลังน่าจะเป็นตัวที่แบกโคตรดีเลยนะ อืมแบกโคตรดีเลยแหละ ซึ่งตัวฟาร์มผมก็จะมีสองตัวนะ คือมันโกงไงทุกคน ได้ยินไหมครับว่าโกง นั่นแหละโคตรโกงอันนั้นแรกวางตรงนี้ก่อนว่าตัวนี้จะฟาร์มเรื่องเออ เออขอขอขายนะครับทุกคนไม่เอานะเราจะต้องเอาเจ้า ปักหามปักหามหน่อยกว่านี้โอเค นั่นแหละ แล้วก็เหมือนมันจะช่วยได้ใช่ไหม สรุปคือรอรอรอครับ มองหาพ่อไอ้สัตว์มึงอยากต่อยกับกูเหรอไอ้เหี้ยเย็ดเข้ นี่ครับก็อัปเกรดแล้ว นี่ครับ กีเลเซอร์ครับช่วงนี้หายากมากเลย ไม่มีขายแล้วนะ โอ้ย พูดสะดังเชียวเลยโหก็พัง กีเลเซอร์ผมจะไม่ยอมขายซานต้าก็ไม่ยอมขาย การเดียนก็ไม่ยอมขาย ตัวเติมก็ไม่ยอมขาย เพราะจริงผมขายไปแล้วแหละ แต่ผมดันขาย hyper ได้นะ ก็เลยไปซื้อ โคตรเสียดายเลย อยาก เดี๋ยวต้องอัพไอ้พวกนี้เต็มก่อนแล้วค่อยอัพอันนี้ทีหลังเนาะ เป็นความคิดที่โคตรเยี่ยมเลย เยี่ยมยอดเว้ย เริ่มว่าเริ่มไม่ไหวแล้วนะ ไอ้ตัวหนึ่งก็พอนะ ตัวนี้สาย slow นะครับ น่านไงกูว่า อ่าเฮ้ย ตึงครับตึงโคตรตึงเลย เดี๋ยวก็วางเออเดี๋ยวนะของใครวะอ๋อกูวางเพื่ออะไรเนี่ย จำบท What คุยกับมันก่อน เดี๋ยวคุยเออแปลกๆฮะ จะแบกไหววะนี่ นี่ damage เทียมขึ้นไอตัวนี้ damage แรงสุดแล้ว จะต้องขายมันโอ้โห เดี๋ยวสักพักต้องเริ่มใช้เวลาฟาร์ม เงินนี้นะว่ามันเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว จากนั้นก็จะค่อยวางตัวนี้ทีหลัง อันนี้มันวางได้กี่ตัววะ เอาแล้วมันพูดไม่หยุดเลยนะ ฟาส my fast my แพ้ฉันแพ้ โอ้คืออะไรกันวะมันบอกว่ามันแพ้ โอเคเริ่มวางไททันได้แล้วแหละเดี๋ยวตัด คลิปนี้อาจจะไม่นานมากเท่าไหร่ เออตอนนี้เท่าที่รู้คือเริ่มจะไม่ไหวแล้ว โอเคตอนนี้ ไอ้ตัวนี้มันช่วยอะไรได้วะเนี่ย ออกจากวงสีจะเริ่มมา แต่เท่าที่รู้ก็ครับก็คือ G-Man มันมาแล้ว ถือว่าไม่ปลอดภัยจะต้องวางเจ้าการเดียนคอกแมนไปแล้วแหละ ช่วยอะไรได้ไหมเนี่ยผ้ามันตาย หรือว่าตัวนี้เป็น โอเคมันมีตัวช่วยอยู่นะก็จะกัดการง่ายนะ เออแต่ไม่ค่อยชอบไอ้ตัวนี้มันขี้อืดอะมันนอนอืดเฉย ตัวนี้วางได้ตัวเดียวหรือว่าหนึ่งตัววะ โอเคตัวนี้วางได้สองตัวโคตรแย่เลย อันนี้แม็กยังโอ้โห โอ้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 มันยังไม่แม็กแฮะ แต่น่าจะทำเงินได้สามร้อย ก็ คืออะไร ต้องไปชาร์จโทรศัพท์แล้วแหละว่า เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว iPad ก็ชาร์จอยู่แหละโอ้ ไม่ใช่รุ่นเดียวกันนะคนละรุ่น แต่มันก็น่าจะโอเคเสียบได้ โอ้จะต้องมีตัวเงินฟาร์มไม่โดนเลยเฮ้ยทำไมเงินผม มันพุ่งแปลกๆที่ไม่มีอะไร ที่ผมวางตัวนี้ไปก่อนเผื่อไม่ไหว เฮ้ย โอเคก็จะปิดไปก่อนนะ โอ้โหกี่ตัวก็ไหวอะคิดดู ยังยังไม่รู้ตัวนะว่าจะรอดหรือจะร่วง แม็กที่เวลนี้ เฮซันต้าถือว่าดีใช้โคตรคุ้มเลยนะ บอกอันนี้อีกด้วยประสานงานกับอันนี้ด้วยรวมกันเป็นเงินเป็นแจ็คพอตเงินเลย เดี๋ยวสักพักต้องอัปเดตแล้วนะสโลหกสิบมาเลยนะ หรือว่ามันจะบวกของอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โห รีบฟาร์ม มันก็จะแบบบวกโคตรเร็วรุนแรงไม่รู้นะวะ โอเคก็จะเอออัป อัปเกรดตัวฟาร์มไปก่อนนะ ว่าน่าจะยังไม่มีอะไรมาตึงๆมากนะน่าจะเป็นแค่นั้น ใกล้ละอัปเกรดมาบ่อยจนมันใกล้ละ มันควรต้องอัปเกรดฟาร์มเงินใช่ไหมปกติผมฟาร์มแต่พวกนี้ นี่ทั้งสองทั้งสองแม็กกันหมดเลย เฮ้ยตัวตึงเริ่มมาแล้วครับอันนี้เวลเวลสามเลยเหรอเฮ้ยมันมันเวลไวจัง อันนี้ก็เวลสามเหมือนกัน แต่ใบเลื่อนไม่น่าไม่น่าไหวนะเดี๋ยวมันทำเฮ้ย damage ทำลายแต่ละตัว มันทำลายทีละตัวครับตัวเนี้ย แต่ตัวนี้ damage มันวงกว้างกว่าจะจะไปรอดไหม อยากถามตัวเองในใจจะรอดไหมเฮ้ย โอเค ยังไปอยู่เดี๋ยวต้องเริ่มอัปเกรดให้วงมันเริ่มกว้างขึ้นแล้วนะ เวลาละเริ่มมีนาฬิกามา damage ก็โอ้โหโคตรโคตรโหดเลยอะตัวนะบอกไว้ก่อนว่าตีทีเดียวมอน แบบกระจายในไฟอะ โอเคก็อัปเกรดเป็นนิดหน่อยนะครับแต่โอเคโอเคตอนนี้ผ่านมาสิบห้าด่านก็ยังสบาย เริ่มสบายแล้วเริ่มสบายแล้ว สบายตรงไอ้ตัวนี้แหละ โอ้โหอย่าจะ auto ด้วย ถ้าไหวมันก็ auto แต่นี่เฮ้ยฟาร์มคิวเลเซอร์เพิ่มอีกอะ วางไว้แถวบริเวณเนี้ยเชื่อเลยว่าต้องมีสักสักตัวมา จะเริ่มวางเจ้าเอสโตเลยนะเอสโตมันต้องวาง ไม่ดวงสวยดวงผมสวยตลอดเลย โอ้ยวางผิดด้านโอ้โห ไอตัวนี้ต้องวางก่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องอัพโอ้ทำไมคีมันแพงจังอ๋อ เดี๋ยวเอ้ยบอกไว้ก่อนเอ้ย โอเคอันนี้ไม่เท่าไหร่นะโอ้โห damage มันเท่าไหร่วะเนี่ย มีแค่กินก็แบบโหวงโคตรกว้างอ่ะกว้างกว่าที่คิดอีกมา กินอัปเกรดแม็กโคตรโหดเดี๋ยวต้องอัปเกรด มันจะใช้จังหวะนี้อัปเกรดเจ้าตัวนี้เลย โหยังไหวเนี่ยครับ คลิปนี้อาจจะถึงยี่สิบนาทีด้วยนะแต่ถ้าไม่ถึงก็จะประมาณนั้นแหละ หวังว่าทุกคนจะยินดีผมนะครับ รหัสอาจจะมีคนงงว่าทำไมรหัสกลับมาเป็นปกติได้ ก็ไม่รู้แต่ผม เรียกว่าอะไรผมเก่งไง <laughs> นี่โมนะ อันนี้จริงผมพยายามพยายามจะศึกษาหารหัสที่ตัวเองลืมไปแล้ว กลับมาใช้เหมือนเดิมได้แล้วก็ลง ฟาร์ม คลิปนี้ไม่ได้ฟาร์มบ่อยนะครับ ฟาร์มทีละ อี พี หนึ่ง พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนเนี่ยแล้วก็เสียโคตรเสียดายเสียดายใช่ไหม อย่างนั้นระเบิดไว้สักคนเออระเบิดตัวเอง อืมเดี๋ยวอัปเกรดต่อไป คือเวลสามแล้วเวลสาม เคยเห็นเวล max อยู่นะ แม่งตีโคตรแรงอ่ะ วงก็กว้างด้วยตีจีแมนเป็น จีแมนร้องร้องอ้าเลยไม่ถาก็แรงนะถามว่ามึงยิงยังไงนะไม่เห็นได้สกิลเลย พูดจริงนะทุกคน ก็เริ่มอัพตัวสามเลย เอาสักตัวหนึ่งก่อนละกันที่มันฟาร์มเงินไม่ค่อยดี เอ๊ะตัวนี้คือทำอะไรนะ ประสานงานกับไอ้ตัวนี้ เรียกว่าโคตรตึงเลย มาวางต่อได้ไหมมาเหนื่อยกันนะเรื่องจริงกันก่อน คอมโบแบบนี้มันก็ตึงแน่ๆทุกคน นี่ทุกคนสังเกตนะ ถ้ากีมันมาใกล้ๆแบบนี้กีเลเซอร์จะ slow มันไว้ หลังจาก slow เสร็จมันก็จะโดน โดนเออโดนไอ้ท่านกระทืบตายหานะโดนโดนที่ใช้ บูทคอยโอ้โหมาไหนแม่งก็กระจอกเลยนะทุกคน เดี๋ยวแต่ damage น่าอันนี้น่าจะเวลสุดท้ายนะ นี่ไงมีพันห้าร้อยสวยที่หายเลยไอ้เช็ดแม่ มาส่งมาตัวเดียวปุ๊บ แม่เหล็กมา แม่เหล็กเกิดมาไม่ถึงไหนกลับมาเออที่ยืนนี่เข้าสวรรค์อีกรอบ โอ้โหทำไมมันตึงจังวะเนี่ย ไม่อยากเป็นโม้เลยแต่ไม่โม้ไปแล้ว ไอตัวนี้ช่วยอะไรไม่ได้เลยนอกจากมารอเงินอัปเกรด ดูก็ แต่ตัวที่น่าสงสารสุดก็คือไอ้ตัวตัวนี้ สองตัวเลยมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่อสู้ได้แต่นิดเดียวเอง แต่ถ้ามันขยับมานิดหน่อยคงได้แล้ว เออถ้างั้นเดี๋ยวขอเอาให้แม็กเลยนะ มันจะได้บวกเพิ่มอ้าวเฮ้ยจะได้ข้างในมีก็ไม่บอก ว่าโอ้โหเพื่อนผมมีแล้วแต่ขายไปแล้ว ให้ก๊อตเก่าเขาแล้วมันคุ้มไหมแต่เพื่อนผมเอาไปยืมก็บอกว่าขอคืนแล้วเพื่อนก็ให้เหมือนเดิมแหละ ถ้าที่รู้ครับตอนนี้สิบนาฬิกาเอ้ยสิบนาทีห้าสิบสามวิคือตอนนี้แม่งอย่างตึงเลยทุกคน เออขอโทษนะครับที่ใช้แม่งนะเดี๋ยวผมจะต้องวาง เจ้าตัวนี้เพิ่มอีกไหมเนี่ย วางไว้สองตัวเลยแล้วกัน ข้างๆจีเลเซอร์ ด้านหลังก็วางไว้นิดหน่อยละกันเดี๋ยวคือมันวงกว้างนะทุกคน มันจะไปได้รวดเร็วทันใจ อ๋อโตไปก่อนนะ สุดท้ายก็แบบ กระจอกอยู่ดีแหละพวกเนี้ย ไม่ต้องวางเพิ่มหรอกมั้งแต่ต้องวางไปเถอะ แต่เผื่อมันมีตัวโหดๆเริ่มมาแล้ว อย่างตัวแซนดิสแต่ไอตัวนี้มันก็แบกตัวเดียวก็สบายมาก แต่ไม่ต้องให้มัน เออสบายก็สบายไปโอ้โหแม่งมากันสองตัวไม่ใช่กูมาตัวเดียว ได้แต่มาหมุนแขนเล่นๆนะ ถ้าทางน่าจะวงพอกว้างอยู่นะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหแค่เลื่อยตัวเดียวก็ไหวแล้วล่ะ ทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมามาแล้วโอ้โหลงสกิลไปแล้วใกล้เวลมากแล้วแหละอันนี้ก็ แม็กแล้วแหละ มันมีแรงกว่าตัวนี้ แต่ตัวน่าสงสารก็ไอ้เหี้ยตัวเดียวเลย ผมน่าจะต้องแบบหามาวางไว้ใกล้ๆแบบนี้ ให้มันอยู่กันเป็นเพื่อนได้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  แบบนี้น่าจะสวย อีกตัวนึงถ้าอยู่ด้านหลังไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวมันจะสะมันจะเครียดมันจะเครียด เดี๋ยวว่าไอ้นี่มัน สั่งไง โอเค ใช้นี่ด้วยเดี๋ยว มาวางไว้ทั้งแก๊งที่ตรงเนี้ยแบบแม่งโอ้โห เฮ้ยเจอตัวตึงมาแล้วตัวนี้เริ่มใช้ประโยชน์ได้ดีแล้ว แต่ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันจะไปไหวไหม ไอตัวนี้ใกล้เวลแม็กแล้วนะ คือหมายถึงว่ามันได้ใช้หน่อยแต่ไอ้กรีดมามาไม่ทันไร ความบรรลัยหมดไปเลยพอกรีดไม่มา นี่นะคะโอเคโอเค ต่อไปมันจะช่วยเพื่อนมันได้แบบมีประโยชน์อย่างดีมีสไตล์มีสไตล์แบบ เออมืออัพเลยไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ตอนนี้ก็สิบสี่เนี่ยสิบสี่นาทีแล้วที่ผมเล่น เออหมายถึงอัดวิดีโอนะไม่ใช่แต่ตอนนี้เวลามันไม่ตรงกันเลยคือผมเล่นไม่ตรงกันไง มาถ่ายคลิปทีหลังตอนเลิกเล่นแล้ว แต่ตอนยังไม่เริ่มเล่น สังเกตดูมันมาเลื่อนรถถังกับเดินเดินน้ำเลือดเลย แต่ยังยังโชคร้ายหน่อยที่มีแท้งมามีแท้งมาเต็มเลยมีแท้งมาเต็มเลยทีนี้สบายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวต้องวางทีมเพิ่ม ฮะ น่าจะไม่ต้องวางทีมเพิ่มนะ โอ้โหมันแม่งโคตรตึงอ่ะทุกคนสังเกตนะ แค่ตัวเดียว ตัวเดียวดูดู เอ้ยตัวเนี้ยโผล่มาปุ๊บปุ๊บมันยังไม่ทันได้วิ่ง มันตัวได้วิ่งอยู่ ตายหาแล้ว มันมันตึงจังนะเนี่ยเห็นไหม ตัวรถถังตัวเล็กมาตัวรถถังตัวเล็ก ไอตัวยังไม่ได้มาทำอะไรแค่มามันโผล่มา มาเป็นตัวให้มันตาย ฟาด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 คนเรือเดี๋ยวดูก่อนตัวอะไรจะมา ตัวใหญ่ก็ได้แต่พอก็ยังพอช่วยได้นะแต่ก็ไปวางเหมือนเดิม งั้นมันจะวางกีนไว้ใกล้ๆเลยสองตัว เอาไปแม็กด้วย จะได้มีประโยชน์ด้วยไม่งั้น มันมันมันก็จะแบบมีประโยชน์ไอ้นี่ผมนึกว่ามันพ่นไฟผมนึกว่านี้ไฟมันไม่ประโยชน์ไม่เลย แต่มันช่วยฟาโรห์ได้ดีมาก แค่สิบสามตัวก็โคตรแน่นแล้วนะ ตอนนี้สามสิบสามสิบห้าเวฟสิบห้านาทีอันนี้สิบหกนาทีถือว่าไม่ค่อยถึง แต่ต้องแบบปรับสภาพแล้วแหละไม่งั้นเกมจะเด้งออก ก็ก็ปรับแบบไม่ต้อง คุณภาพอันนี้น่าจะสงน่าสงสารสุดครับเนี่ย โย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  อุ้ยตัวตัวนี้ใกล้แม็กแล้วนี่ตัวไอ้ตัว โอเคแม็กกันหมดแล้วแหละ โอ้เริ่มไม่ไหวแล้วนะ ลาไปเลย โอ้โห อันนี้เพื่อนผมเนี่ยที่ผมบอกว่าให้ที่ผมให้มันที่ให้มันยืมเลย โอเคนี่ฟาร์มของมัน มันน่าจะงงผมสุดเลยเฮ้ยเพื่อนมึงมึงเอาได้ได้ไงเนี่ย เป็นฟาร์มครับ ฟาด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 โอ้โหฟาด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 ของฟาดของเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 โอ้โห ผมควรต้องวางทีมช่วยเพื่อนนะให้มันเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าตัวที่ขี่ไม่ โคตรแรงๆฟาโลเนี่ย โอ้ตัวนี้มาตัวนี้มาอย่างตึงเลย ระเบิดใครว่าลืมไปแล้วระเบิดตัว ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แน่ๆเลย ยังไม่แม็กนี่มันยังไม่แม็กติดตัวนี้ แล้วชอบลืมชอบงงตลอดว่าเสียงระเบิดเสียงระเบิด เออมันจะพอยืนโอ้ ต้องขายตัวหนึ่งแล้วแหละ ดูตอนพอขายมันจะโอ้โอ้มาติดลบที่หนึ่งหมื่น โอเคโอ้โอเคครับ ตอนนี้ที่ auto skip นะเพื่อนไม่งั้นเราจะเข้าใจ มันผมขอไม่ค่าขยับไปใกล้นะแต่เราอัพไอตัวนั้นให้แม็ก แค่วงนั้นมันก็จะโคตรใกล้เลย ให้มาช่วยแล้วไม่ได้ทำอะไรตาย อันนี้เพิ่งเลเวลสองมันก็วงโคตรกว้างแล้วมันกว้างมันถึงไม่ได้คอกแมนอ่ะ โอ้สบายว่ะ ทำไมต้องว่างเพิ่ม มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละเชื่อ อีกสักพักก็จะอัปเดตแล้วแหละ ก็ต้องแคปปีหนึ่งเนี่ย นี่ทุกคนดูดิสี่สิบเวฟสิบเจ็ดนาทีนี่สิบเก้านาที ยิ่งไม่ตรง โอเคครับตอนนี้นะครับเป็นเวลาพอ น่าจะยี่สิบนาทีเหมือนเดิมเลยขอตัดไปตอนห้า สี่สิบห้านาทีสองเลยนะ ยังนี้นะที่ไอ้ตัวนี้ได้มามีประโยชน์ แล้วจะเอาวงโคตรกว้างเลย มันอยู่ริมๆนี้นะ สบายมาก ทุกคนผมไปแปรงฟันก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมาทีนึง อือฮึอือฮึ กลับมาแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมแอบอัพเกรดไปนิดหน่อยนะ ให้การเดียนมันโยแม็กเลย ตัวสุดท้ายวางได้แล้วก็คือเจ้าตัวนี้เลย กะตัวนี้ไว้แล้ว เอามาวางที่อะไรตรงนี้ครับ เอาไว้ใกล้ตรงนี้หน่อยนะ ใจร้ายอ่ะไม่เออตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ แม็กแล้วแม็กโอ้ พ่อมันตาย ไม่ นึกว่าเงินแค่นี้จะแม็กแม่งยังไม่แม็ก แต่มันเกือบเลย โอ้โห สร้างที่ดังที่ที่ไปกินอะไร แบบสร้างเรือสามสิบนาที ตีได้โคตรฟินโคตรนานแต่อาจจะไม่สนุกเพราะว่าตอนมันผ่านมาเดือนนึงแล้ว ที่ผู้ติดตามผมที่ผมสร้างรายได้ได้ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็กลับมาเป็นปกติ โอเคผมจะต้องเริ่มขายตัวหนึ่งออกไปแล้ว เป็นตัวเป็นตัวที่ไม่ควรไม่ไม่ค่อยชอบนะ ไม่มีเลย แอสโซแบบไม่ห่วงอะไร แต่ถ้าเปิดได้เสร็จดีจะเด้งออกไหมเนี่ย เดี๋ยวนิดเดียวนะเดี๋ยวนิดเดียว หลังจากเปิด แค่สวยขึ้นนิดเดียวเอง น่าจะแหลกมากเลยแหละ แต่ไม่เคยเห็นเขาทำเอฟเฟกต์สวยแบบนี้เลยเพราะผมไม่เคยเปิด คืออะไรพอไม่เคยเปิด นี่แม็กหมดแล้วนะยกเว้นไอ้ตัวนี้ตัวเดียว คือมากคือโคตรตึงอ่ะพูดจริงเดี๋ยวแม็กละ ว่าจะไปยืนรอยืนที่อื่นนะโหมันอันตราย เกมนี้อาจจะฟาร์มได้ เอ้ยเวลามันเกินมาเออนะอันนี้มันเกินไปนี่ ทำไมเวลานี้มันเกิน โอ้ย นี่มันไม่ตรงนี่หว่า อ๋อใส่ผมหยุดไว้อันนี้เวลามันจะเพิ่ม โอเคเข้าใจแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งงมา เออเออมาเป็นสิบตัวอยากเห็นใกล้ๆ แล้วดี เอ ไอ เขาแบบ เอ เอฟ เค เขาอะ แต่แขนนี้ใคร ที่ว่าตอนนี้ผมผมว่าเขาง่ายนะ ผมเอาปะเหมือนตีด่าคน เอ้ยเขาเรียนแล้วเขานอนแบบโคตรตรงนี้เลย แต่เหมือนว่าจะมีเอโอเคสบาย ดูแขนเอสโซตรงนี้เนี่ยแม่งหมุนโคตรรุนแรงเลย จังเนี่ย กินเลสเซ กินเลสเซตัวละครที่ติดหมดแล้ว เหมือนจะชอบวิ่งเล่นตอนนี้ใกล้แล้วแหละ ใกล้มากเลยเราต้องผมก็ต้องดูสถานการณ์หน่อยนะ ถ้ายังไม่ถึงไหนโอเคแสดงว่ามันโคตรเกลือเลย โอเคโอเคแค่นั้นเลย สุดมาสุดมาสุดมาโคตรสบายเออคอนเทนเนอร์มาแบบว่าแย่ ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์เมื่อกี้ตู้คอนเทนเนอร์ สี่สิบเก้าแล้วขอแอดคนนี้ไปดีกว่าว่าเขาดูเล่นเก่ง จะรับบอนอ อยากเป็นเพื่อนของเขาว่าเขาเป็นคนไทย ย้ำนะครับรังสาไม่สังสาอ้าวเฮ้ยแจ็คพอตแมว โอเคขอเช็คร่างกายก่อนนะว่าเวลห้าสิบพอดีเลย นี่น่าจะได้ฟรีนะว่าตอนนี้ดวงตาฮีโร่ จะได้มันเคยของฟรีแต่ผมไม่เคยสังเกต เดจีอินดี ทิเชอร์ มันแปลว่าอะไรอ่ะ เปิดแปลภาษาไทยดิ ภาษาแปลภาษาอังกฤษ แพ้ ถ้ามันบอกว่าแพ้คืออะไร ต้องแปลเป็นไทยดิ ไหนว่าไทยแลนด์ อ้าวเฮ้ยยักษ์ที่ ฮะ โอเคห้าสิบนาทีฮะ เออทุกคนสังเกตดีนะ ทำไมมันเป็นภาษาแบบนี้ ภาษาไทยไม่มาเลย โอเคแหละดีสุดเลย แต่ว่าตัวบอสจากเห็นว่ากระจอกไก่มัน ไอตัวบอสกระจอกโอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาเป็น โอ้โหบ้าบ้า โอ้ my god ภาษาอะไรดูดูนะ นี่ก็บอกอยู่ My Thailand มันพอพูดได้อยู่มันก็พอพูดได้อยู่กับตัวนี้ แล้วหยุดเวลา สรุปตายหาบ้านนอก เลือดมันอยู่ไหนวะผมไม่เห็น ผมไม่เห็นเลือดมันไม่เห็นเลือดไม่เห็นเลือดตัวดับตัวดับ ไม่เห็นเลือดมันโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว มันทำให้ตัวหลักไปตัวหนึ่ง แต่มันใกล้ตีแล้ว เพื่อนกูดาวหมดยังวะ ห้าสิบแล้ว เฮ้ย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  เริ่มเข้าสู่ล็อกเอ หรือว่ายังพอโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อยครับขอบคุณมาก หรือว่าเป็นการเล่นนี่โคตรสนุกเลย ถึงว่าน่าจะถึงจะไม่ถึงสามสิบนาทีแต่ก็จวนเลย โอเคมาแล้วมาแล้ว โคตรโคตรคุ้มโคตรดีตอนนี้ได้รับห้าไปเลยห้าเพชร ห้าเพชรฟรีฟรี หลังจากนั้นก็เทลิเออเดินไปต่อ เกมตรงนั้นน่าจะก็ก็จบแล้วแหละ นี่คืออะไรผมได้มาหนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันสองร้อยแปดเก้าสิบแปดคอย เรามาดูในอะไรนะ ในนี่ Clock Event Shop กันเถอะว่าจะมีอะไรบ้างมา เฮ้ยเฮ้ยผมสามสิบแล้วเหรอ โอ้โห ไม่มันดวงมันมาช่วยวะเนี่ย โอเคสามสิบก็จะได้สองคน สี่สิบโอ้พระเจ้าสี่สิบก็จะได้ตัวนี้ ไปห้าสิบก็เออห้าสิบก็ไม่มีอะไรหกสิบจะได้เจ้าตัวอะไรตัวนี้มันเป็นตัว หกสิบแต่ต้องฟาร์มบ่อยแน่ๆมันไม่มีเวลามานั่งฟาร์มบ่อยนะ โอเคถือว่ามันก็ดีไป แล้วงั้นเราก็จะไปเข้า หน้าล็อบบี้ มีคนส่งของมาไหมก็ดูก่อนตอนนี้ห้าสิบนาทีอีกห้าสิบนาทีกูดาวหมด ไม่มีโอเคดีมาก เราจะต้องอยากได้ตัวแดนะ รหัสนี้กลับมาเป็นปกติได้ ก็ไม่ยังไม่ทันได้รีวิวนะ โอเคดูนี่ก่อน ไม่ได้สนใจนี่น่าก็จะมาสนใจอันราคาเนี่ย ผมเอาผมเอาแต่ของแพงนะ อ๋ออ๋อเพื่อนนายมองฉันแบบนั้น ฉันอยากได้ตัวโหดมากเลยนะ นายพอจะมีให้ฉันแลกไหมนะฉันอยากได้ปอลลี่มาก ถ้าฉันไม่ได้ฉันจะกินตับนายเลยนะ เฮ้ยหยอกหยอกหยอก เฮ้ย เอาละจะก็จบเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่สนุกไม่ต้องดูนะครับ โอเค ก <laughs> ดดีนะครับ ขอใหม่นะครับ โอเคครับ ขอใหม่นะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสนุกก็ชอบ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตามนะครับ แต่ถ้าผู้ติดตาม ก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หรือว่าผมจะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ไม่ดูคลิปกับไม่กับดูคลิปนะครับ